แต่วันอาทิตย์
อ๋อรายการอะไรสักอย่าง
กินเหล็ก ไปรับประทานที่ไหน
รายการอะไร
รับประทานที่ RCA ค่ะ
โอ้โห
แต่ไปกลางวันนะ
ร้านตรงหน้าท็อปค่ะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ร้านส้มตำ
วะ
ไหว้ศาสตร์จีนอ่ะ
ร้านอะไรนะสบายสบาย
วันที่10
ไห
ว้ศาสตร์จีน
เออแต่วูดดี้เนี่ยถ้า
ไม่ก่อนถึงวูดดี้ถ้าเข้ามาทางไหนนะพี่พีททางไหนนะ
ไม่รู้
ทางไหนนะทาง
ทางเพชรบุรีทางเพชรบุรี
อเวนิวรอยัลเวนิว
รู้รอยัลเวนิวไว้กว่า RCA
ก็ท็อปไงแล้วก็ท็อปขวา
ติดท็อปหน้าท็อปเลย อยู่หน้าท็อปหน้าท็อปเหลือง
บอกพี่น้อยไว้บอกพี่น้อยไว้
ค่ะเนไปกิน
ส้มตำเหรอ
เนี่ยมันเป็นรายการของ
เอาไป
รายการของอะไรเหรอ
กี่โมง
ของกรีนเหรอ
กินตอนเที่ยง
ว้ายเพิ่งรู้กรีนเหรอดีจัง
กินตอนเที่ยง
น้องไปกี่โมง
กี่โมงอันนี้
9 โมงถึงบ่ายโมง
แต่พี่แอนบอกว่าไม่น่าเกินเที่ยงรายการนี้เขาถ่ายเร็ว
ไม่ต้องอะไรมาก
คือไม่ต้องเทคเยอะธรรมชาติเลยไง
วันที่9อยู่เวร
วันนี้หนูมาถึงเร็วนะ
ช้า
ดีเจออกกาแฟดา
สาย ไปช่วยเก็บของ
ใช่ใช่
ไปวายละ
เนี่ยกินอะไรมา
กิน
กินสับปะรดมาแค่นิดเดียว
จะกินไหมล่ะ
กล้วยไหม
อะไรกล้วย
แม่อุตส่าห์หน้าลงกินแล้ว
เอาแอปเปิ้ลไปเอาแอปเปิ้ลไป
อย่ามาชมนะ
ไม่ยอมกิน
เดี๋ยวจะประคองไปเลย
ไม่ต้องกิน
ไม่แต่เนไม่กินขนมแค่ไม่กินขนมมากก็ไม่อ้วน
เนี่ยเดี๋ยวเปิดเทอม
แต่ขนมเต็มบ้านเลย
เดี๋ยวเปิดเทอมมาคนไปแจกเพื่อน
เนอุตส่าห์บอกว่าแม่เอาเก็บไว้นะแครกเกอร์อะ แม่ก็แบบ แกะ
แกะ
ไม่จริง แกะออกมาแม่ก็ใส่กล่องพลาสติก ตั้งอยู่ตรงหน้าทีวี
มันก็หายกรอบ
ทั้งไส้สับปะรดไม่ค่ะ แกะใส่กล่องพลาสติกแล้วแบบเป็นฝาปิดอะค่ะทั้งไส้สับปะรดทั้งขนมปัง
มันเลยตำตามันต้องกิน
ใช่ค่ะ พอกินข้าวเสร็จก็เลยอ๋อโอเคนี่ประมาณสัก8 โมงยังไม่อ้วนหรอก กินไปกินมากินไปกินมา
พูดถึงก็กินได้นิดหน่อยกินได้แต่ว่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่นิดเลยค่ะเนี่ยคิดว่า
กินแล้วมันเพลินไงกินไปดูทีวีไป
ใส่กล่องมาหมดอ่ะ
ใช่ จริงๆวันนั้นมาไส้สับปะรดหมดไปกล่องนึงเลยอ่ะ
หมดเลย
อร่อยจนหยุดไม่
เฮ้ยหน้าลงจริงด้วย
รีบเก็บไว้รีบเก็บไว้
เก็บไว้ กลัวเดี๋ยวไม่เหลียว
ใช่ตอนนี้นั่งส่องกระจกอยู่ว่าแบบโอ้เห็นคางแล้ว ปกติไม่เห็นคาง
เลี้ยงอ่ะ
มันเป็นบางมุม
เอ้าไม่
มันเป็นไม่มันเป็นมุมกล้องไงบางทีที่ไม่เห็นคางเป็นมุมกล้อง
วันนี้มีคนทักอีกแล้ว
ว่า
ไม่เอาไม่บอกเขิน
อ้าว
สวย
เหมือนใครอีกอะ
เหมือนอีกแล้ว
เหมือนใคร
สองสามคนแล้วสามคนแล้ว
เหมือนเนย
ไม่ไม่ไม่
เหมือนพี่ยุ้ยเหรอ
ไม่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 
เลยไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เหมือน
อาจจะให้ดูเฉพาะตาเพราะวันนี้เขาทักตามา
ไหน
นึกหน้า
นึกไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ไม่ไม่
ไม่
เหมือนน้องเนสเก้าเลยอะ
ช่องอะไรคะดาราช่องอะไรช่อง7ค่ะ
ดาราช่อง7ยุ้ยจินเลยนะ
ไม่ใช่
พี่นุ่นพี่นุ่น
พิชยาลีนะ
เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่
พี่มี
ไม่ใช่พี่มีน
กรีนเหรอ
หรือมินไหน
ไม่เอาถ่ายยังเอาถ่ายยัง ไม่โอ้ยอย่างนั้นฝรั่งไปอีสานมาก
ใช่อ่ะมันน่าไทยไง
พี่เขาบอกว่า แล้วพี่เขาเป็นพี่นักแสดงเหมือนกันวันนี้เขาทักมา ฮะ นึกไม่ออก ไม่เหมือนแล้วมั้งเนี่ย
มือ อ่ะเราต่อเราต่อ
ไม่รู้จักนักแสดงช่อง7
เออไม่รู้จักนักแสดงเมื่อกี้พี่พีทพูดถูกแล้วสวัสดีค่ะ
บอกว่ามี
มีพิชยาไม่ใช่มี
กรีน
มินไหน
มิน
มินมิน
ไม่บอกเดี๋ยวก็ว่าแล้วมโนไปเอง
เอาบอกเลยดีกว่าไม่มีมโน
ใช่
บอกไม่มีมโน
พี่ไม่รู้ชื่อ
อะไรเมื่อกี้พูดแล้วลืมไปแล้ว
เพราะว่าเหมือนพี่นุ่น
นุ่น
นุ่นวรนุช
นุ่นวรนุชเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่พูดพี่นุ่น
เขาบอกว่าเขาไม่พี่เขามองมาเขาพี่เขาว่าหนูมีคนบอกว่าหนูหน้าคล้ายพี่นุ่นเลยนะ แต่พอหนูพูดเนี่ยมาจากแถวอีสานเปล่าลูก จบเลยแล้วทายถูกเลยนะ เหมือนสำเนียงเหมือนขอนแก่นเลยเพราะพี่เขาเคยเล่นละครกับพี่โตโน่มาก่อน แล้วพูดถูกด้วยว่าได้มาจากขอนแก่นเฉยเลยอ่ะหนูก็แบบ พี่ค่ะสำเนียงมันออกขนาดนั้นเลยเหรอใช่ลูก อุ้ยนี่คิดว่าอยู่กรุงเทพมา2 ปีแล้วนะยังมีกลิ่นเลยนะ
ดีใจด้วยละครเรื่องใหม่
ขอบคุณค่ะ
ที่เหลือมาจากของเธอหน่อย
ไม่เหลือ
ไม่มีดอก
ใจซื้อมา
แหละ ดอกพริก
ไม่ได้นะวันนี้บอกเลย
ดอกพริก
ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่ หวังว่าทุกคนจะดีใจเหมือนกับหนูนะคะ
ช่วยทำเป็นเหมือนดม
แต่ไม่ต้องดมจริง
ตาย
ให้มันดูแบบมี feeling นิดนึง
ดีใจมากดีใจกว่าถูกหวย
feeling ดี
นี่เหมือนจะให้ดอกไม้
แต่พี่ยังอยากถูกหวยอยู่นะ
ขอใกล้แล้วพี่ใกล้คนใหม่แล้ว
หนูจะกินไปแล้วเนี่ย
พี่ว่าจะเป็นพริกแล้วนะตอนเนี้ย
ล้น
ล้นละ
ไม่เป็นไรอายุ15พี่ก็อายุ15
ใช่
เรื่องหน้าเล่นอายุ12
ดีนะเฮ้ยหนูดีใจมาก ว่าใช่ว่าหนูโอเคหน้าเด็ก
ดูอย่างอื่นหรือเปล่า
เขาบอกเน้นมีความเด็ก
เขาดูอย่างอื่นหรือเปล่า
เปล่าเพราะไม่มีเหล็กเขาเลยบอกไม่ใช่แล้วตัว
ไม่เขาดูอย่างอื่นหรือเปล่า
เล่นแก่ๆมาตลอด
ใคร
โหลดมาเลยอะ เล่นแก่มาตลอดอ่ะ
อันนี้พูด
ยิ่งเล่นยิ่งแก่ยิ่งเล่นแก่ปุ๊บโหลดลงมา15
ดีนะดีนะ
ใช่
ดีแล้ว
เรื่องแรกเล่นแก่ดีเนาะ
ไม่ อ๋อโอ้ใช่ลืมไปนั้น25เลยเนาะ25ชมปรางเนี่ยยังไม่แก่นะชมปรางไม่แก่แต่ว่าทำตัว ให้แบบ เพื่อที่จะแก้แค้นอะไรเงี้ยก็เลยดูแก่แต่อายุ
แต่ก็ทำงานแล้วป่ะ
ก็ต้นๆ
โอ้หนูก็งงอายุหนูนะ
เอาเป็นเจ้าของไง
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
เป็นเจ้าของไง
ไม่
ยังเด็ก
ปลาไฟเด็ก
แต่งงานนะ
แต่ว่า ใครนะ
เป็นเรื่องแรกที่
เชอรี่อายุเท่าไหร่นะ
โอ้โห
โอ้ยน้อยมากนั่นน่ะ
อ๋อเท่ากัน15
เชอรี่มปลายไหมเหรอ
เท่าพริก
สงสัยก็เห็นจากเชอรี่
เป็นเพื่อนพริกนี่แหละ
เปลี่ยนพริก
ใช่
เชอรี่กับพริกต่างกันเยอะๆ
สีคล้ายๆกันสีแดงเหมือนกัน
ต่างกันนะ
อุ้ย